โอ้ยโฆษณานานจริง
ตัวนี้มันฆ่าได้ไม่ได้ไม่ใช่เหรออ๋อได้อยู่
หงุดหงิด
ฆ่าไม่ได้เฉพาะไอ้พวกอัลฟาเล็กอะไรพวกนี้โอเค
ทันไหมทันไหมทันไหม
งั้นเดี๋ยวลองดูแม่น้ำบ้าง
ไม่
มันจะอยู่ลึกไหมไอ้แมนติคอตัวนี้ลงน้ำได้ป่าวะ อุ้ยแมนติคอผมลงน้ำได้ว่ะ แจ๋วเลย
อย่า อย่า
ดำหาดำดูมีหรือเปล่า
ไม
ไม่มีครับไร้ซึ่งวี่แววของก็อดซิลล่า โอ้ยจะเจอไหมเนี่ยไม่น่าเจอนะอุ้ยโอ้ยดำไปดำมาแม่งขึ้นบนบกไม่ได้แล้วสวยแล้วกู ต้องอยู่ในน้ำตลอดกาลปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอดำลงไปในน้ำมันขึ้นไม่ได้ ต้องหาเหลี่ยมขึ้นก่อน
มาทางตาย
โอเคตรงนี้บินได้ยังบินได้แล้วโอ้โห กูไม่ลงแล้ว
ไม่หัน
ลงแล้วขึ้นไม่ได้
ไม่ทันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยกทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้
ถ่ายไง
ถ่ายทำไม
มันไม่มี
ก็